อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ วันนี้เราจะเริ่มที่ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกอเราะห์ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกอเราะห์ บทนำ ทำไม จึงต้องชื่ออัลบะกอเราะห์ อัลบะกอเราะห์แปลว่าวัวตัวเมีย ถูกตั้งขึ้นมาจากเรื่องราวของวัวตัวเมียที่มีปรากฏอยู่ในซูเราะห์นี้ คือจากอายะที่ หกสิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบสาม อย่างไรก็ตาม คำนี้ไม่ได้ถูกใช้เป็นชื่อเรื่องเพื่อที่จะชี้ถึงเรื่องของซูเราะห์ ดังนั้นจะเป็นการผิดที่จะแปลชื่ออัลบะกอเราะห์เป็นวัวตัวเมียหรือวัวสาว เพราะการแปลเช่นนี้อาจจะหมายความว่าซูเราะห์นี้พูดถึงแต่เรื่องวัวตัวเมีย มีซูเราะห์ในกุรอานอีกหลายซูเราะห์ที่ถูกตั้งชื่อในทำนองนี้ เพราะว่าในภาษาอาหรับไม่มีคำใดที่กว้างพอที่จะครอบคลุมขอบเขตที่กว้างขวางของเรื่องที่ซูเราะห์เหล่านั้นกำลังพูดถึง ความจริงแล้วภาษาของมนุษย์ทุกภาษาก็ประสบปัญหาจากข้อจำกัดอันเดียวกันนี้เหมือนกัน ระยะเวลาของการประทานวะฮี ถึงแม้ว่าจะเป็นซูเราะห์ที่ถูกประทานลงมาที่นครมะดีนะห์ แต่ซูเราะห์นี้ก็ตามหลังซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ที่ถูกประทานลงมาที่นครมักกะฮ์และจบลงด้วยคำวิงวอนว่า ขอทรงโปรดแสดงหนทางที่เที่ยงตรงแก่เรา ดังนั้นซูเราะห์นี้จึงเริ่มต้นด้วยคำตอบต่อคำวิงวอนนั้นว่า นี่คือคัมภีร์ที่เป็นทางนำ ส่วนใหญ่ของซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ถูกประทานลงมาในช่วงสองปีแรกของชีวิตของท่านนบีที่นครมะดีนะห์ ส่วนที่เหลืออีกเล็กน้อยซึ่งได้ถูกประทานลงมาในช่วงเวลาหลังจากนั้นได้ถูกนำมารวมไว้ในซูเราะห์นี้ เพราะมีเนื้อหาเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิดกับเรื่องที่ซูเราะห์นี้พูดถึง ตัวอย่างเช่น คำสั่งห้ามเรื่องดอกเบี้ยได้ถูกประทานลงมาระหว่างช่วงสุดท้ายของชีวิตของท่านนบี แต่ก็ได้ถูกนำมาใส่ไว้ในซูเราะห์นี้ ด้วยเหตุผลเดียวกับที่กล่าวมา สามอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์นี้ คือ สองแปดสี่ถึงสองแปดหก ซึ่งถูกประทานลงมาที่นครมักกะฮ์ก่อนหน้าการอพยพของท่านนบีไปยังนครมะดีนะห์ ก็ได้ถูกนำมารวมไว้ในซูเราะห์นี้เช่นกัน จบตอนที่หนึ่ง ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจงบินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ หน้า สามสิบสี่ ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ